สวัสดีค่ะ วันนี้ฟ้าจะมารีวิวกระเป๋าหลุยนะคะ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นลูกรักในตอนนี้เลยนะคะ ฟ้าใช้บ่อยมาก คือเห็นครั้งแรกเรารู้สึกว่ามันใช่เลย มันเหมาะกับเรามากนะคะ นั่นก็คือรุ่นนี้เลยค่ะ Loop นะคะ monogram canvas ค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นลาย monogram canvas คลาสสิกนะคะของทั้งหลุยเลยนะคะ ที่ตัดสินใจซื้อรุ่นนี้เนี่ยเพราะว่าน้องสามารถ match ได้หลายลุคนะคะ มีทั้งสายโซ่แบบสั้นนะคะสำหรับขึ้นไหล่เก๋ๆนะคะ แล้วก็สายยาวนะคะสำหรับ crossbody มาให้ด้วยนะคะ ตัวสายเนี่ยสามารถที่จะถอดเข้าถอดออกได้นะคะ แล้วตัวสายยาวเนี่ยสามารถปรับระดับสั้นยาวได้อีกด้วยนะคะ เรียกได้ว่าจบครบในตัวเดียวจริงๆค่ะมาดูกันนะคะว่าน้องสามารถจุอะไรได้บ้างค่ะ อย่างแรกเลยนะคะก็คือโทรศัพท์มือถือนะคะ ใช้เป็นรุ่น สิบสอง Pro Max นะคะ ตัวนี้นะคะใส่เคสแล้วก็ยังสามารถที่จะใส่ได้อยู่ กระเป๋าตังใบสั้นค่ะ ใส่เข้าไปเลย เดี๋ยวมาดูว่าปิดได้ไหมนะคะ ต้องค่อยๆจับนิดนึงนะคะ ลิปสติกค่ะภายในก็จะเป็นแบบประมาณนี้เลยนะ เออ แล้วก็หลังจากที่ใช้น้องไปสักพักเนี่ย จะมีข้อเสียอยู่อย่างเดียวเลย ก็คือตัวซิปเนี่ยค่อนข้างที่จะรูดเปิดปิดค่อนข้างยากนะคะ แต่ก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นนะ ด้วยความที่ทรงน้องเป็นแบบโค้งนะ หลังจากปิดแล้วนะคะ ก็จะออกมาเป็นประมาณนี้ค่ะ ด้านข้างสามเหลือพื้นที่อีกนะ สามารถใส่ได้นะคะ ฟ้าคิดว่าใส่กุญแจรถ กุญแจบ้านอะไรอย่างเงี้ยได้ ส่วนตัวเลยรู้สึกว่าน้องจุพอสมควรนะคะ คือตัวเองเนี่ยถ้าใส่โทรศัพท์ได้เนี่ยคือจบแล้ว ใส่โทรศัพท์ใส่แบงค์ใส่ตังค์เนี่ยคือสามารถออกไปข้างนอกบ้านได้แล้ว แล้วก็ซิปตัวด้านหน้านะคะ ตัวนี้เนี่ยสามารถใช้งานได้จริงนะ เราผู้หญิงอย่างเราเนาะจะเหน็บเหรียญ เหน็บแบงค์ การ์ดอะไรต่างๆเนี่ยสามารถใส่ได้นะเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศวันที่เข้าไปซื้อในช็อปกันนะคะ ซื้อที่ช็อปพารากอนนะคะ พอหลังจากที่เราเข้าไปแล้วก็แจ้งเขาเลยว่าเราอยากหารุ่นนี้อยู่นะ คือวันนั้นเนี่ยเขามีของพอดีก็เลยเอารุ่นนี้มาให้ดูเลย คือตั้งใจที่จะเข้าไปซื้อเลยนะ มันก็จะมีอุปกรณ์อะไรต่างๆนะคะ เขาก็จะเอามาให้เราดูนะ ถ้าเราตัดสินใจที่จะซื้อแล้ว เราก็เช็คของตรวจสอบของดีๆก่อนนะคะ ด้วยราคาของที่มันค่อนข้างที่จะมีมูลค่าหน่อยใช่ไหม เราก็ต้องรักษาสิทธิ์ของตัวเองนะคะ อาจจะมีตำหนิเล็กๆที่เรามองไม่เห็น ก็ต้องตรวจสอบดีๆก่อนนะคะอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศภายในช็อปเล็กๆน้อยๆนะ เรียบร้อยค่ะ ได้ของมาแล้วนะคะ หลังจากที่ฟ้าซื้อมาแล้วฟ้าใช้ไปหลายครั้งแล้วก็รู้สึกว่าน้องคุ้มค่านะ เพราะแมทได้หลายลุค จะเป็น street สายฝอแซ่บๆนะคะ เท่ๆหวานๆนะคะ ถือเป็นคลาสออกงานก็ยังได้นะคะ รู้สึกว่าน้องคุ้มค่านะคะ ไม่ผิดหวังเลยที่ซื้อมานะ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย